สวัสดีครับโปรทีวีนะครับคุณผู้ชมดูกดรับกดแชร์กดไซั์กดกระดิ่งให้อยู่นะครับเอาเรื่องเกมผสมผสานวันที่สิบนะครับนี่ครับวันที่สิบนะครับจุดจบขอนเส้นตัดเข้ามาถึงครับนันนี้คือรอบไฟนอลของยูไฟยูบอลิรนะครับไอ้นี่ครับแมนยูครับโคจองพวกมิจฉาอีกครับออดไปยังไงนะครับคือว่าแมนยูกับทีมผมมิจฉาคืออยู่ในกลุ่มเอลนะครับอาจจะเป็นไงครับจะเขียนไว้ใต้คลิปให้ดูวยครับว่านี่แต่นะแมนยู เจอข่าม,ามั่งมิเชลเจอขาม,ามั่งครับคือว่าที่นี่คือมิเชลเจอมาอยู่อะไรทั้งหมดสองครับคือรถแบ่งกลุ่มครับผลเป็นยังไงเดี๋ยวที่นี้ไว้ให้ชมดูเหมือนกันเนิงด้วยเป็นรูปน้าปกนะครับแล้วก็น่จาจะมีโค้งจริงๆต่ออ้าวให้ดูนะครับเชมญไปเลยรอบไฟนอลเมนเตดฮิมา,อานอาร์เซนอลนวะ Have been fascinating, but now it is Europa League final night and the fans are beginning to pour into the stadium. Stay tuned, we'll have all the action for you live on EATV. It's <coughs> the final of the Europa League. It is <coughs> Manchester <coughs> United. นั่นคือผลทั้งหมดที่พวกผมผ่ามานะครับใส่กันคนละสาเมือนะเฮียชอบเหมือนกลุ่มกักลุ่นอีกลับชิงตออีกปกบาลเลยเฮีย

ซื้แต่ตัวซาไฮวบิเล่เอาง่ามากจ่อ,อย่าเลยมึงนี่ นี Here Dennis quick set นี้เป็นของใครจะไปยินเดนมาร์กหรืออยู่ที่อังกฤษ รอบคินครับรอบไฟนอลเด็ทางิจิเรนเบอเดสเบสริสตาฮาโอ้โหลิแกิาก้าแมนกไวปาลุสตาโอ้โชื่อน่สันไดเออร์คาบ้า

สัก้าผลาให้ฟูลีแวะอ้หูเกี่ยกลกาอืมออืกกาอืเหลืออีกอือไม่ได้โอ้หชิงให้อีกมีความรู้สูงไงล่ะฮะชอชดิฟเฟดิก

หนีหายกูช่วจะได้ฟิคิกนะนั้นเดี๋ยวเปิดน้ำมรอดที่บอบิเล่ไปตรงเล่นเอเว,เอเวอันเดอร์เอวันเดอร์อ๋อไม่งเหรอต้องแจกส่งไปให้มันตรงขาดหน่นหอยไป เลยครว่าไปนยไงล่ะกลงที่ไหนล่ะจะเพ้่สาวว่ผลออกมาไงก็เหมือนเดิมไปมั้งเอาไงฟะตรงั้มึง เอาเอาไงฟ้าเออมาให้สี่สี่หกมันห้าันห้าสี่ยี่สี่หกอันี่ิบไปฟลิโีบอร์ได้ก็ส่งบอลขอบัน

The electronic board has been held along two additional minutes here. Half time, and from the neutral point of view, and... hmm, to three. the quest for Europa League success and the second half of this final is underway. Let's see. It did appear that they might be onto something, but not so. Just can't seem to get ahead oh, out of the, road. The, road. It the pressure. Gliding through the gears. And teammates team to play it too. Wow, it's hard. One back position. Tremendous, Tremendous ball played through. Now, there will they do it from here? here.

ลูเมเร่ออกซะให้ลูน่าเฟรนส์ไม่ทุ่มไม่ทุ่มเนี่ยเปิดมาตัวแรงเอาชนะ มีอะไรไม่เป็นใช่ไหมเนี่ยแดดเบาๆอะไรกังไม่เป็นของศูนย์ไปเลยออขอช่วยกับเดนมาร์กหน่อยกันนะ here it he is again, he does a simple goal he gets in a position, not that far out from goal, but he has to hit the target he does that, and it's in the back of the net so 2 now Né, Pogba, ba, mcguire mcguire chưa được phân nến, chưa được phân nến, chưa được phân nến, ยก็จะโดนหรือเปล่าอนึ่งบ้ามึงก็ชนะมาแล้วหี้ยมสายกับสนามอาร์เซน,นอลนะบ้ามึงก็ชิงมาแล้วอ่ะมาตัวเองถึงสอง,สอง ทหารเชื่อม่ได้แล้วต้องมีสปินเก้าก้าเหงก็าองค์ลงหลอกอโหต่อเลสเือคือ,คมมอเือต่อเลสหรือว่า ตอนเลปีกของฝร่งต่อเลตหรือร่ตอเลนี่ปกยังคู่เลยเนี่ยทรั้งนีฟโน่ตอเลเหรอนีของช่ยรัตอเล้นะออบอคมา ออมาชิงแมิสากะชิงกลับมาให้บางครั้งนึงแทมิเน่สุดยอดมิเน่ไอเยี่ยมดีมากเนี่ยเปิดมาลู้่นหัวแกเจม

คุมมาเอเดนไดเยอร์ตกเจ็บสองทีไปแล้วครูดีไปนู่นเลยแชมป์แชมป์

Getting your celebrate in front of your own fans. Well it's giving something back. These fans have traveled all over the place, following their team. Now they get to join in the celebrations. Go into the crowd and give you a the call that's what I say. Well that might never find its way to the trophy cabinet And pictures now. To be, to be captured, captured for eternity. eternity. was an, an experience, Lee. It is, yeah. Get yourself on the front row. That's what <laughs> my mum always said. You're in, <laughs> You're the, in the photographs the photograph right, right next to that trophy. trophy. The, Europa the Europa League winners. winners.